ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามช่อง maoukuma และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ ทำไมครับน้ำท่อมสูตรฮอกไกโดครับ เมื่อไหร่เกเรซินจะเรียกจอนดี้ไปอัด King Legacy สักทีไม่ได้ออกคลิปตั้งหลายวันแล้วไอ้จอนดี้ถึงคิวมึงแล้วฮะมาแล้วเหรอ <laughs> ได้เวลาแล้วสวัสดีพวกใจเกเรทุกท่านถึงเวลาของจอนดี้แล้วหลังจากที่เขาหายไปนานเขาไปทำอะไรมานั้นเดี๋ยวมาดูกันในคลิปวิดีโอนี้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จอนดี้ด้วยเขาไม่มีตังค์จะแดกข้าวแล้วทุกคนซื้อเสื้อให้เขาด้วยนะเออกดกระดิ่งด้วยละกันจุ๊บๆไปกดไลค์ด้วยหกร้อยไลค์โอเคไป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  ผมเนี่ยจะเป็นเหมือนคุณได้หรือเปล่าครับเกเรซิน นายเองก็ต้องตามหาวันพีชนายเองก็เป็นได้นะ บุรุษใจเกเรนะ <laughs> ผมจะเป็นได้จริงเลยครับเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ออกไปตามหามันซะทุกสิ่งฉันได้ทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว และนี่คือเรื่องราวก่อนที่จอห์นดี้จะเจอวันพีซและได้เป็นสุดยอดบุรุษใจเกเร maoukuma X คิงพีซ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ วี ไอ พี และ ไอ ดี Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้นอ่าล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 าอยู่กับจอนดี้คนเดิมเพิ่มเติมคือหล่อขึ้นแล้วก็ใส่หัวหมาด้วย <laughs> ที่จอนดี้หายไปห้าสิบล้านปีเนี่ยไม่ต้องตกใจนะทุกคนนะเพราะว่าจอนดี้นั้นไปฟาร์ม candy มานั่นเองเออเดี๋ยวจะสอนวิธีการฟาร์ม candy กันด้วยดูดิกูมีห้าร้อยกว่า gem เป็นไงเออฟาร์มอยู่ห้าวัน <laughs> กูละเพลียมากแต่ตอนนี้ผมเพิ่งเรียกเก็บมาแต่ว่าเก็บก็หน้าตาคุ้นๆนะใครวะเนี่ยเออช่างมันเถอะละกันผมจ้างเขาไปส่งที่นี่เลยเกาะใหม่ <laughs> เกาะใหม่ล่าสุดเกาะฮาโลวีนผมจ้างเขาประมาณแปดร้อยแปดสิบล้านบาทไงอะล่ะงะมาถึงแล้วเกาะนี้โอ้ไม่ได้มานานส้มตลอดเวลาเลยนะ <laughs> เกาะนี้มันเหมือนเป็นดอนค่ำตลอดเวลาเลยกูละเพลียมากเดี๋ยวเรามาดู candy ผมฮะว่าผมฟาร์มอยู่ ห้าหก วันเนี่ยกูมีทั้งหมด ห้าพันสองร้อยหกสิบห้า candy โอ้โหรวยเละเลยกูถึงเวลาแล้วสินะที่กูจะได้ค้อนกูรู้ว่าพวกมึงที่ดูอยู่เนี่ยได้ค้อนกันทุกคนแล้วใช่ไหมคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะว่าใครยังไม่ได้ค้อนบ้างป่านนี้แล้วมึงยังไม่ได้อีกเหรอกูถามจริงฮะจอร์ดี้จะได้ค้อนแล้วเนี่ยไม่ต้องไปตีบอสหรอกฮะอืมบอสมันไม่จำเป็น <laughs> ไม่ชอบใช่อะไรเหรอฮะกู เอ เอฟ เค แล้วแม่งเกิดแต่บอสอื่นแม่งเอ้ยบอสฮาโลวีนสงสัยยังไม่ชอบจอนดี้นะเออไม่ชอบเหรอตูดอะไรตูดตูดแรกคนขับแก๊ปก็บอกว่าเฮ้ยนี่มึงขึ้นมาบนปราสาทเลยแล้วมึงดูด้วยกูใช้ผลอะไรสั่นสะเทือนมึงให้กูขึ้นไปยังไงล่ะเฮ้ยโอ้โหปราสาทตั้งใหญ่กูก็โง่เนาะจอนดี้ไม่เอาผลที่มันบินได้มากลับไปเอาผลที่บินได้ก่อนดีกว่าน้องสาวจ้าพี่ขอผลหน่อยเนาะ มีผลดีๆมากช่วงเนี้ยมีแต่เตนกูมึงจะเอาไหมโอ้ยไม่เอาเลยจ้าน้องจ๋าโอ้ยทำไมคนนี้ก็พูดหยาบจังเลย <laughs> จอร์ดี้ไม่ชอบเลย <laughs> ไปดีกว่าและแล้วเขาก็มาถึงเกาะฮาโลวีนอีกรอบหนึ่งนะฮะและน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ที่ซื้อค้อนในตำนานมาดูดิเออทำไมค้อนที่ไปหาง่ายจังเลย <laughs> ง่ายกับบาและกู เอ เอฟ เค ตั้งห้าวันน่ะโอเคมานี่เหรอโอ้โหหน้าตาจิ้มลิ้มเฮ้ยโอ้หลอกขายกู หนึ่งพันห้าร้อย candy ไม่เป็นไรเรามีเยอะซื้อเลยกูอุดหนุนมึงเลยนะเออเอาตูดเอ้ยไม่ใช่เอาค้อนมาให้กูซะนี่อ่ะโอ้เฮ้ยเท่อยู่นะเนี่ยโอ้ยแล้วก็คนขับแก๊ปเฮ้ยแต่จริงคนขับแก๊ปก็หน้าตาคุ้นๆเหมือนยูทูบเบอร์ชื่อดังแต่ช่างแม่งก่อนละกันกูไปละเราจะเอาค้อนอย่างเดียวไม่ได้เพราะยังมี accessory อีกโอเคกูไล่ซื้อแม่งให้หมดเลยละกันนะ <laughs> ว่าคนมันรวยอะครับตอนนี้มันรวยมากเลยนะ <laughs> ไล่ตบ candy โอ้อันนี้หนึ่งพันเลยนะว้าวเป็นอะไรอะหัวเหรอไหนลองใส่ดูดิมันจะหล่อเท่ไหมเออขนาดหัวหมามันหล่อเท่ขนาดนี้สาวกรี๊ดขนาดนี้หัวฟักทองเนี่ยสาวต้องกรี๊ดเยอะกว่าเดิมแน่นอนเนี่ยลองใส่ดูดิไหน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 วะอันไหนวะอ๋อนี่ไงใส่ดูโอ้ ไอ้เหี้ยนี่ตัวเหี้ยเลยวะเนี่ยเฮ้ยกูว่าไม่ใช่จอนดี้ละโอ้ยนี่ผีฟักทองเฮ้ยเอารีบเอาออกเลยมึงรีบเอาออกโดยด่วนเลยหน้าตาอย่างกับผีตานีใครมันจะไปใส่วะกูถามจริงนะไอเนี่ย <laughs> ไม่เอาแล้วขอขัวกะโหลกหมากูคืนเถอะเอออันนี้โอ้ยอันนี้เท่กว่าเดิมเยอะเลยยังไม่จบไม่สิ้นมันยังมีอีกโอ้ยของเยอะจริงๆเลยบอสตัวนี้เนี่ยนี่ขนาดกูยังไม่เคยเห็นหน้ามันนะเนี่ยโอเคได้มาอีกอันหนึ่งอันนี้อะไรอ่ะน่าจะเป็นผ้าคลุมไหมเฮ้ยโอ้นี่นะเมื่อกี้โอ้ผ้าคลุมสุดหล่อเท่ไหนใส่ดูดิไอ้โอ้ยนี่มันนักรบทะเลทรายที่ดูไบโคตรเท่เลยจอร์ดี้เออแม่งเฟี้ยวอ่ะและอันสุดท้ายท้ายสุดฮะของอีกอันหนึ่งของบอสโอ้ยอันนี้ราคาเท่าไหร่กูไม่สนเพราะกูมีเงินเยอะอ๋อนั่นไงตะเกียงใช่ไหมมันคือตะเกียงเหรอโอ้ว้าวขอใส่ดูดิโอ้โหตะเกียงทำไมไม่เห็นมีไฟเลยเอามาทำหำอะไรก่อนนะกูถามจริงและแล้วก็เข้าสู่ช่วงจอห์นดี้เป็นครู วันนี้เขาจะมาสอนวิธีการ เอ เอฟ เค ยังไงให้ได้ candy เยอะเหมือนจอห์นดี้แต่ก่อนหน้านั้นเหมือนเดิมฮะเราจะแจก gift card จำนวนสองโค้ดด้วยกันเย้ เอาไปเลยก่อนเลยหนึ่งโค้ดนะจ๊ะและก็อีกหนึ่งโค้ดก็เหมือนเดิมฮะอยู่ในคลิปวิดีโอนี้แหละหาเอาเองละกันเด้อส่วนใครที่อยากจะได้ gift card แบบนี้เอ้ยพี่ผมไม่ทันในคลิปนะสามารถเข้ามาใน Discord ของ maoukuma ได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับไม่ว่าจะตีเจ้าทะเลกับจอร์ดี้หรือไม่ก็แจก gift card Robux นะครับเดี๋ยวจะหามาแจกอีกนะหลายๆคนชอบกันโอเคแต่ตอนนี้เดินทางมาถึงเกาะกะโหลกหมาแล้วนะครับโอเคไปเงื่อนไขที่จะฟาร์มเหมือนจอร์ดี้ได้นั้นนะฮะทุกคนต้องมีผลสั่นสะเทือนตื่นก่อนนะครับย้ำนะฮะว่ามันต้องตื่นด้วยนะครับถ้าไม่ตื่นแล้วก็บอกเลยว่าทำไม่ได้หรืออาจจะทำได้แหละแต่มันยากกว่าเดิมเยอะเลยนะแนะนำให้มีผลสั่นตื่นนะครับถึงจะ เอ เอฟ เค เหมือนจอห์นดี้ใจเกเรผู้นี้ได้นะจ๊ะวิธีง่ายๆฮะที่เกาะกะโหลกหมานี้นะครับจะมีพวก skeleton motherfucker นะครับผอมแห้งแรงน้อยไอตัวพวกนี้นะฮะมันจะ drop candy ให้เราด้วยนะครับมันจะสุ่ม drop นะมันไม่ได้ drop ทุกรอบนะครับนี่เลยโอ้ยนี่กูขอลอง skill ค้อนก่อนนะเนี่ยเฮ้ยมันเจ๋งด้วยเนี่ยค้อนเนี่ยอ่านี่ฮะฆ่าตายแล้วไม่ drop อะไรเลยเฮ้ยโอเค วิธีการทำง่ายมากๆนะครับให้เราเดินไปที่ตรงนี้เลยฮะโขดหินตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนั้นจะมีบอส skeleton ด้วยนะฮะแล้วให้เรายัด skill V ใส่หน้าไปเลยหาจ้าแค่นี้ฮะแล้วก็ยืนหล่อเท่ๆไปเลยแค่นี้เลยนะครับอันนี้เป็นสูตรแรกนะอ่านี่โดนแม่โดนมอนอ่าเรียบร้อยตายด้วย เฮ้ยบอสไม่ตายถ้าบอสไม่ตายบอสจะวิ่งมาหาเรานะครับนี่แล้วเราก็กระทืบมันแค่นี้เองแต่แม่งไม่ drop นะฮะเอาใหม่หรือใครจะ เอ เอฟ เค เฉพาะไอ้พวกลูกน้องมันก็ได้นะครับก็มายืนตรงนี้แล้วก็นี่เลยยัด skill ใส่หน้ามันแล้วก็รอนะฮะนี่มาแล้วจุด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 ตูมนี่เห็นไหมได้แล้วหนึ่ง candy เออแล้วก็ตั้ง auto click auto keyboard ไว้นะฮะแค่นี้เราก็จะมีเงิน candy รวยเหมือนผมแล้วนะฮะแต่ต้อง เอ เอฟ เค นานหน่อยนะสักห้าวันอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเดิมฮะเรามีสปอนเซอร์ใจดีจากช่องกิงอนเคดีฮะนี่เขาเสกบอสให้เราฟรีๆเออสนับสนุนการหาเขียวให้จอนดี้นี่แหละฮะคนดีของสังคมอย่าลืมนะฮะทุกคนอย่าลืม ไปกด report ช่องเออไม่ใช่ <laughs> หยอกเขาบอกว่าจะเสกให้ตีฟรีตั้งห้าตัวฮะแล้วผมก็เรียกน้องในดิสมาเห็นไหมเนี่ยอยู่กับจอนดี้อยู่ในดิสจอนดี้หรือดิส maoukuma เนี่ยได้ตีนี่เลยฮะกิ้งกือทอดฟรีด้วยอย่าลืมเข้ากันมาเยอะๆโอเคตัวแรกกูจะขี่เรือชนแม่งเลยแล้วกันนะนี่เลยกูวนมาแล้วมาเฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกที่จอนดี้ใช้ผลน้ำแข็งฮะแล้วก็เอาค้อนมาลองทุบดูมาดูดินี่เลยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยทำไมกูหมุนค้อนแล้วกูจมน้ำเฮ้ยกูใช้ผลน้ำแข็งจริงหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยไอ้เจ้าแม่งค้อนนี่ไม่แปลกๆเลยเวนขออีกสักรอบสงสัยใช้แล้วเออเหมือนว้าวจริงด้วยค้อนนี่พอเราใช้ skill Z แล้วมันทำให้น้ำแข็งละลายกูเพลียมากนี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ยจอนดี้ไม่ถูกใจสิ่งนี้เลยเฮ้ยแต่ก็ใช้ได้อยู่นะค้อนเนี่ยเออมันก็เฟี้ยวอยู่เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้เลยเออมัน skill มันก็แรงพอสมควรเลยแต่มันสู้ดาบฟินิกซ์เพลิงโลกันเราไม่ได้ไงไอ้ที่มันลากหัวคมๆน่ะอันนั้นแม่งดีกว่าเยอะเลยเฮ้ยช่างมันเถอะเฮ้ยใช้ไปก่อนแล้วกันเผื่อเทพพอสุดท้ายแล้วพอจอนดี้จับอาวุธไหนอาวุธนั้นก็จะเป็นที่นิยมและก็เทพที่สุดในเกมโอ้โหโคตรอวยตัวเองเลย นี่กูขี้โม้ขนาดนี้เลยเหรอนี่จอนดี้ช่างแม่งแล้วกันตอนนี้มันใกล้จะตายแล้วกูจะทุบหัวมันเฮ้ยกูเลยอยากจะเชื่อกูทุบแล้วกระดูกมันไม่หักได้ยังไงวะกระดูกมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ยไวเบเนียมหรือเปล่าและแล้วตัวแรกของวันที่จอนดี้ทุบด้วยค้อนนี่ก็ตายลงฮะได้มายี่สิบห้า candy เอามาทำไมก้อนกูได้ครบหมดแล้วของนะไม่เอาแล้ว candy ขอเคียวได้ไหมกล่อง tier อะไรวะ tier สองเลยอะว้าวเปิดมาก็ tier สองเลยเหมือนคลิปตอนนั้นเลยเฮ้ยได้ไหมอ้าวแปดมณีเฟี้ยวเยอะกูจะเอาผลแก๊สไปทำอะไรทำอะไรดีก็แดกเล่นเลยดีกว่าไหมจังหวะเนี้ยกินแม่งเลยละกันนะโอเคไปได้เวลาเสกตัวที่สองกันแล้ว let's go ศพแรกผ่านไป สับสองสับสามแล้วก็ค่อยผ่านไปมาแล้วตัวที่สองกันนะทุกคนเสกเรือก่อนแต่โอ้มีคนเสกเรือโอ้โหทำไมพวกมึงไม่บินกันไปอะฮะบินกันได้ไม่ใช่เหรอแต่ละคนเนี่ยโอ้เป็นฟีนงฟีนิกซ์เป็นมังกรแต่รอเรือกูเหมือนเรือกูเป็นสองแถวอีกแล้วเอออูละไม่อยากจะเชื่อดูดิฮะโอ้โหเรือกูแท้ๆมานั่งเฉยเลยเออถ้าเป็นคนไทยนะโบกกระบาลมึงตายไปแล้วกราบเรือกูไอ้มังกรเปรตนี่มึงต้องการอะไรฮะมึงบินได้มึงจะมาขี่เรือหรือไงหรือมึงจะมาเล่นน้ำโชว์ฮะมึงเป็นบ้าอะไรไอ้ชายไอ้กิ้งกือมึงอย่ามาเดินโอ้มึงอย่ามาบินข้างเรือกูได้ไหมอะเรือกูโดนดูดิโดนลมพัดแล้วเนี่ยโอ้พายุแรงในทะเลอะเฮ้ยเหมือนจะโดนรีเควียมอ่ะเรียบร้อยอ้าวเอาเอาทิ้งกูไปเลยเอาเฮ้ยเรือก็เรือกูเสือกทิ้งกูไปอีก กูเลยชอบจริงๆเลยคนในเซิร์ฟนี้ กูเลยยังชอบเฮ้ยกูอยากจะตบกระบาลมันจริงๆเลยกว่ากูจะเดินในทะเลมาถึงฮะเขาตีกันไปจากครึ่งหลอดแล้วไอ้ชิบหายโอ้ยกว่าจะถึงเฮ้ยไปไปตีเลยแล้วกันตัวนี้และแล้วมันก็ใกล้จะตายแล้วฮะทุกคนฮะมาดูที่คลิปนี้กูจะได้เคียวกับเขาไหมเออกูต้องตีกี่ตัววะกูเชื่อเลยจอร์ดี้ไม่ตีเกินร้อยตัวแล้วฮะยังไม่ได้เลยสามดาบแต่แต่สามดาบได้แล้วแต่มันโดน nerf เลยไงและกูมาได้ตอนเดินโดนเดิมเนี่ยนะเออกูละเพียงจริงโอเคยี่สิบสองมณีไม่ใช่ยี่สิบสอง candy โอเคมาดูกันฮะกล่อง tier อะไรโอ้ tier สองอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยดวงดีนะเนี่ยโอเคแต่ไม่ได้เยียวไงเออดวงไม่ดีแล้ว <laughs> ไปตัวที่สามต่อเลยวนลูปนรกกำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้วฮะเหมือนเดิมใช้ค้อนเดิมเลยเสกเรียบร้อยแล้วไป let's go ขี่เรืออยู่ดีๆน้องก็ trade มาหากูเฉยเลยมึงอยากได้อะไรชายหรือมึงจะให้อะไรกูหรือเปล่าเนี่ยฮะเอออยากได้อะไรว่ามาอยู่ๆน้องก็ให้ผลปีศาจมาเฉยเลยโอ้โหนี่ใจดีหรือยังไงหรือที่มึงเต็มก็เลยให้กูเหรอเอ้าได้ด้วยเหรอวะ <laughs> กูงงไปหมดแล้วโอเคให้แล้วแต่เลยกูได้หมดอันนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้ววันนี้กูลืมไปหมดแล้วตัวที่สามแล้วใช่ไหมโอเค <laughs> โอเคมันกำลังจะใกล้ตายแล้วกูขอยืนเจอฟี่หล่อๆตรงนี้แล้วกันนะขี้เกียจไปช่วยเขาแล้วว่ะเออตีตายทุกทีแล้วกูได้แต่ของเร็วๆไม่ได้ของดีๆเลยเหมือนสามดาบมากูยืนเฉยๆมันก็ได้เฉยเลยไม่ต้องทำหาอะไรเลยไงเออเผื่อครั้งนี้จะได้ขอยืนเฉยๆแล้วกันว้าวโอเคเรียบร้อยฮะตายโหงไปซะมึง <laughs> มาดูดิเราจะยัง tier สองเหมือนเดิมหรือ tier สามเปิดประตูนรกเว้ยเฮ้ยดวงดีนะเนี่ย tier สองรัวๆเลยไม่ใช่ได้ว่ะชายคนนี้แต่ก็เกี่ยวไม่ได้อยู่ดีอ่ะเออแต่แต่ก็ได้ได้อยู่นะไม่เกลือไม่เกลือ แต่กูเกลือไงใช้ค้อนหานี่แม่งทั้งสี่ตัวเลยฮะก็สรุปได้เลยว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับการตีเจ้าทะเลเท่าไหร่แต่ถามว่าตีได้มันก็ตีได้ฮะแต่ผมว่ามันเหมาะกับการตีบอสหรือว่าตีมอนมากกว่านะน่าจะเก่งมากๆเลยนะนะเออถ้าตีบอสหรือว่าตีตัวหานี่ละก็นะผมแนะนำเป็นไอฟินิกโลกันน่าจะดีกว่านะอันนั้นเนี่ยโอ้ยบอกเลยว่า damage รัวๆนะนะโอเคนี่คือข้อสรุปของค้อนอันนี้ถือว่าใช้ได้ฮะต้องมีเพราะมันเป็น limited ยังไงล่ะไปหาใช้กันเด้อแล้วก็เหมือนเดิมยืนดูหล่อๆฮะไม่ต้องไปตี เออเรียบร้อยตายแล้วมาเปิดประตูมาเลยตอนนี้เรายังครองอันดับ tier สองมารัวๆเลยกล่องนี้ต้อง tier สามแล้วแหละทุกคนเฮ้ย โอ้ยไม่น่าแหลงเลยยัดแม่มแม่งเหลือ tier หนึ่งอีกแล้วโอ้ยกลับสู่จุดเริ่มต้นจอร์ดี้ไม่นะเออพวกมึงเคยเห็นรูปนี้กันไหมไอ้พวกที่ได้เคียวจากกล่อง tier หนึ่งเลยพวกเนี้ยกูแล้วโอ้ยเพียเห็นรูปแล้วแบบอยากจะ report อยากจะลบเฟซบุ๊กทิ้งไม่เป็นไรใจเย็นๆครับทุกคนเรายังเหลือตัวสุดท้ายฮะตัวที่ห้าตัวนี้แหละความหวังหมู่บ้าน <laughs> ว่าแต่เรือกูเป็นไรเนี่ยกลายเป็นเรือลากอวนอีกแล้วเหรอ <laughs> ดูแม่งเอ้ยเดินหน้าสองเก้าเดินถอยหลังอีกห้าเก้า <laughs> อะไรวะเนี่ยโดนลีเกียมมึงก็ไปยืนด้านหน้าดิมึงจะยืนด้านหลังเรือทำไมเลยโอ้ยเอ้าบินได้ก็ไม่บอกแล้วมึงจะขึ้นเรือกูทำเพื่อความหวังหมู่บ้านนะตัวนี้ความหวังหมู่บ้านต้องจัดหน่อยแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยกระทืบมาเลยพวกเรานี่เลยอ่ะเรียบร้อยตายแล้วฮะได้มาอีกยี่สิบเอ็ด candy มาเว้ย tier สามหน่อยไม่ได้ tier สามมากี่คลิปแล้วเนี่ยสองคลิปแล้วใช่ไหมอ้าว อ้าว โอ้มึงมาเป็นผัวกูไม่กล่อง tier หนึ่งนะมาเป็นผัวจอร์เดียเปล่าโอเค โอ้ยผลเลิฟเลิฟคิมิโนโต้ยวันละโกดอิชิมุระละเขากุ๊กกูเลย <laughs> กูละเพียโอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฮะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีที่เสกให้ตั้งห้าตัวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวกูเสกเองดีกว่านะจอร์ดี้เสกเองเนี่ยกูบอกเลยได้เขียวแน่นอนคลิปหน้าไม่ได้เขียวกูจะกระทืบไปเกเรซินเอากูจะกระทืบตัวเองซะแล้วไปแล้วโอเคคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆอ้าว
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป